ตอนที่เจ็ด หัวหน้าตระกูลหูตีม้ากลับภูเขา จอมเทพก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา ลุกขึ้นจากพื้น เขาก็รู้สึกว่าเสียหน้าอยู่บ้าง ช่วงเวลาสำคัญแบบนี้กลับพลาดซะได้ วันเอ๋อกับจางถิงถิงกอดกันอยู่บนเตียง ขดตัวเป็นก้อน ตัวผมเต็มไปด้วยน้ำเมือกสีดำเหม็นเน่า กลิ่นเหม็นจนผมปวดหัวไปหมด พ่อของหวังเฉียนหยิบกระดาษทิชชู่มาปิดแผลที่มือขวาที่หวังเฉียนเพิ่งกัด แม่ของเขากำลังทำความสะอาดโรงพยาบาลที่สกปรก ตอนนั้นคนยังเยอะอยู่ เราส่งเสียงดังขนาดนี้ แต่กลับไม่มีใครมาดูความวุ่นวายเลยสักคน ผมรู้สึกแปลกใจมาก แต่ของบนตัวผมเนี่ยต้องรีบทำความสะอาดก่อน ไม่งั้นผมคงอ้วกแน่ ผมเปิดประตู ความโกลาหลข้างนอกทำให้ผมรู้สึก เหมือนผ่านมาหลายภพหลายชาติ ในประตูกับนอกประตูมันต่างกันราวฟ้ากับเหว ผมลากร่างที่เต็มไปด้วยน้ำเมือก ฝ่าดวงตาดูถูกของคนอื่นมาถึงห้องน้ำ ถอดเสื้อผ้ากับกางเกงออก ใส่กางเกงในตัวเดียวซักผ้าในห้องน้ำ ตอนนี้ไม่มีป้าทำความสะอาด ไม่งั้นถ้าเขาเห็นคงด่าผมว่าโรคจิตแน่ ผมล้างด้วยน้ำสะอาดสองรอบ น้ำเมือกล้างออกแล้วแต่กลิ่นยังหลงเหลืออยู่ ช่างมันก่อนละกัน เอาแค่นี้ไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยทิ้งชุดนี้ คิดถึงมันไม่ได้จริงๆ ยิ่งคิดยิ่งขยะแขยง ผมบิดผ้าให้แห้งสุดแรง แล้วสะบัดเหมือนคนบ้า ถือเสื้อผ้าที่ซักแล้ว เหวี่ยงในห้องน้ำอย่างบ้าคลั่ง ถือว่าสะบัดแห้งละกัน เหวี่ยงจนแขนล้า เหวี่ยงไม่ไหวแล้วค่อยใส่ ระหว่างนั้นมีพี่ชายคนหนึ่งมาเข้าห้องน้ำเปิดประตูมา เห็นผมสะบัดผ้าอยู่ในนั้น นึกว่าผมเป็นบ้าคลั่ง ผมรีบอธิบาย บอกว่าผมโดนคนป่วยอ้วกใส่ตัว ไม่มีทางเลือกเลยต้องซักแล้วสะบัดแห้ง พี่คนนั้นยังแซวผมเลย วิธีนี้ดีนะ ประหยัดเงินประหยัดไฟ ยังได้ออกกำลังกายด้วย ใส่เสื้อผ้าที่ชื้นๆ มันไม่สบายตัวเลย แต่ก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว กลับไปที่ห้องพักผู้ป่วย ความเละเทะในห้องถูกเก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว วันเอ๋อกับจางถิงถิงนอนคว่ำหาอะไรอยู่บนพื้น หวังเฉียนไม่เป็นอะไรแล้ว สีหน้ายังซีดอยู่ แต่ดีขึ้นชัดเจน ไม่หมองหม่นเหมือนก่อนแล้ว พ่อแม่ของหวังเฉียนกำลังคุยกับป้า ผมเดินเข้าไป ได้ยินแค่ป้าบอกว่า เจ้าหน้าไร้หน้า สุดท้ายพยายามฉุดวิญญาณลูกคุณไปให้ได้ ถ้ามันฉุดวิญญาณออกไปได้จริง ลูกคุณต้องกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน สีหน้าพ่อแม่ของหวังเฉียนไม่ค่อยดี อาจจะกลัวจนตัวสั่นเลย ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกหนาวสันหลัง เห็นผมใส่เสื้อผ้าที่เปียกชื้นติดตัว แม่ของหวังเฉียนเดินมาบอกผมว่า เสี่ยวเทียนวันนี้ต้องขอบคุณเธอมาก พรุ่งนี้ป้าจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ผมรีบปฏิเสธว่าไม่ต้อง ผมหันไปถามป้า ป้าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมหวังเฉียนถึงคลั่งขึ้นมาทันที หวังเฉียนเนี่ยหายดีแล้วแน่นอน เพราะเขาสามารถเถียงผมได้แล้ว ได้ยินผมพูดเขาก็โต้กลับว่า คุณนั่นแหละที่คลั่ง ตอนนั้นฉันไม่รู้สึกอะไรเลย จนได้ยินลูกปัดของวันเอ๋อตกพื้น เสียงดังก้อง ถึงได้รู้สึกตัว แต่เหมือนในร่างกายมีคนอยู่ ที่อยากให้ฉันไม่รู้สึกอะไรต่อไป โชคดีที่คุณเร็ว ถ้าช้ากว่านี้ ฉันว่าผีนั้นคงครอบงำฉันได้อีกครั้ง หวังเฉียนพูดอย่างคล่องแคล่ว เหมือนคนที่ถูกสิงไม่ใช่ตัวเขาเอง แต่เป็นคนอื่น ป้าเห็นหวังเฉียนพูดจบก็บอกผมว่า วันนี้มันครบเครื่องจริงๆ ไม่นึกว่าปู่ซุนจะเก่งขนาดนี้ในปีนี้ เจ้าหน้าไร้หน้านั่นยังไม่หายดีแน่ ไม่งั้นมันคงไม่สู้จนตายทั้งเป็นแบบนี้ ถ้ามันพาวิญญาณเด็กสาวคนนี้ออกไปได้ นั่นคือการฝ่าฝืนกฎสวรรค์ครั้งใหญ่ ไม่มีเหตุไม่มีผล ทำร้ายชีวิตคน ทั้งสามภพยอมรับไม่ได้ สวรรค์จะส่งคนลงมาจับมันเอง ไม่ต้องผ่านยมโลกด้วยซ้ำ ผมไม่เข้าใจ ทำไมลูกปัดของวันเอ๋อถึงกระจายเต็มพื้นทันที ผมหันไป ถามวันเอ๋อที่ยังนอนคว่ำหาลูกปัดอยู่ วันเอ๋อเธอยังหาไม่ครบอีกเหรอ ไม่ใช่แค่สิบกว่ามันเหรอ ทำไมยังไม่ครบสักที วันเอ๋อเงยหน้าขึ้น ผมเห็นแววตาแปลกๆในดวงตาของเธอ เธอกระพริบตาแล้วบอกผมว่า ยังขาดอีกเม็ดหนึ่ง หามานานแล้ว แปลกไหมล่ะ ขาดแค่เม็ดหัวพระ ที่เหลือหาครบหมดแล้ว พูดจบเธอยังกางฝ่ามือ ให้ผมดูเม็ดลูกปัดที่กระจัดกระจาย ผมอยู่กับวันเอ๋อมานานขนาดนี้ ผมจะไม่รู้เหรอว่าเธอคิดอะไรอยู่ แน่นอนว่าเธอตื่นเต้นและภาคภูมิใจ ลูกปัดชุดนี้ไม่ใช่ของธรรมดาแน่ เรื่องวันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับลูกปัดชุดนี้ทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันกระจายได้ยังไง ผมถามวันเอ๋ออีกครั้ง เธอไปดึงเชือกขาดยังไง วันเอ๋อส่ายหัวอย่างลึกลับใส่ผม ไม่ใช่ฉันตอนนั้นฉันตกใจมาก ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันขาดตอนไหน แค่รู้สึกว่าร้อนที่ข้อมือ เพิ่งร้องออกมาก็รู้สึกว่าลูกปัดคลายตัว แล้วมันก็กระจายไปหมด ตกลงไปบนพื้น มันจะวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ ผมสงสัยมาก ผมหันไปถามป้าเพื่อยืนยัน แต่ป้ากลับถามวันเอ๋อว่าลูกปัดชุดนี้ได้มาจากไหน เธอก็อยากไปขอมาสักชุดเหมือนกัน ผมฟังแล้วก็งง เธอก็ตอบคำถามผมไม่ได้อยู่ดี วันเอ๋อบอกป้าว่า ลูกปัดชุดนี้ได้มาจากในวัดสุขสุดขีด แม่ชีแก่คนหนึ่งมอบให้เรา แล้วผมก็ส่งต่อให้เธอ ป้าบอกวันเอ๋อให้หาดีๆ ลูกปัดนี้ต้องผ่านการปลุกเสกมาแน่ มีพลังวิญญาณแล้ว เสียเม็ดหนึ่งไปก็น่าเสียดาย ยิ่งเป็นเม็ดหัวพระด้วย จริงๆแล้วเม็ดหัวพระก็คือเม็ดสามทาง ต่างจากกำไลตกแต่งทั่วไปตรงนี้ ลูกปัดทุกชุดจะมีเม็ดสามทางหนึ่งเม็ด แยกออกจากเม็ดอื่นๆ เรียกเม็ดสามทางนี้ว่าหัวพระ ประโยชน์หลักของลูกปัดคือการนับ การสำนึกผิด หรือตอนสวดมนต์ต้องจำไว้ว่า เริ่มนับจากต้น นับไปถึงปลายแล้วห้ามข้ามหัวพระ เจอหัวพระต้องพลิกลูกปัดกลับ แล้วสวดต่อไป คำกล่าวที่นี่คือการกลับตัวกลับใจ อาจจะหล่นลงพื้นอาจจะนอนคว่ำนานเกินไปจางถิงถิงดึงวันเอ๋อลุกขึ้นนวดเข่าแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยหาต่อตอนกลางคืนแสงในห้องไม่ดีอาจจะหล่นไปในมุมไหนสักมุมให้แม่ของหวังเฉียนกวาดพื้นพรุ่งนี้ช่วยดูให้หน่อยแม่เขาก็พยักหน้าตกลงยุ่งวุ่นวายกันจนเกือบสี่ทุ่มในหอพักยังมีตัวจริงของเจ้าสิ่งนั้นอยู่ วันเอ๋อกับจางถิงถิงสองคนนี้ก็ไม่กล้ากลับไปผมบอกว่าเราหาที่นอนกันก่อนดีไหมทั้งคู่บอกว่าดีเราสามคนบอกลาพ่อแม่ของหวังเฉียนรวมถึงป้ากับหวังเฉียนด้วย ป้าก็บอกว่าคืนนี้ไม่มีอะไรแล้ว หวังเฉียนดื่มน้ำมนต์ไปแล้วเจ้าหน้าไร้หน้านั่นก็จบสิ้นแถมหวังเฉียนดื่มน้ำมนต์แล้วภายในเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าวันจะไม่มีสิ่งสกปรกมากกวนเพราะฉะนั้นเธอก็จะกลับไป พ่อของหวังเฉียนออกมาส่งเราส่งเราถึงชั้นล่างของโรงพยาบาลเขาควักเงิน หนึ่งพัน หยวนให้ป้าบอกว่าอีกสองวันจะพาหวังเฉียนไปเยี่ยมบ้านป้า การเยี่ยมบ้านมีสองความหมาย หนึ่งคือคนป่วยขอบคุณเซียนเก่าระลึกถึงบุญคุณของเซียนเก่าหลังหายป่วยสามวันต้องไปเยี่ยมบ้าน ไปวัดอะไรสักอย่างเพื่อแสดงความขอบคุณอีกอย่างหนึ่งคือหลังจัดการเรื่องเสร็จดูว่าภายในสามวันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมถือเป็นการติดตามลูกค้า สามวันเยี่ยมบ้านเจ็ดวันก็ต้องเยี่ยม แต่เดี๋ยวนี้การเยี่ยมบ้านมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วคนที่รู้กติกามีน้อยแถมจุดประสงค์ของจอมเทพที่ให้เยี่ยมบ้านก็เปลี่ยนไป แต่ดูท่าทางป้าคนนี้ค่อนข้างดีไม่ได้พูดถึงการเยี่ยมบ้านก่อนพ่อของหวังเฉียนเองก็ตั้งใจเมื่อเขาเสนอมาป้าก็ปฏิเสธไม่ลง บอกว่านี่คือกติกาป้าอย่าปฏิเสธแต่เซียนเก่าอาจไม่ยอม ป้าจึงบอกว่าแล้วแต่คุณเลย ยังไงก็ได้ พ่อของหวังเฉียนกำชับเราอีกครั้งคืนนี้อย่าออกไปเดินเล่นมั่วพรุ่งนี้เช้ามาให้เร็วหน่อยแล้วก็ขึ้นไปที่หน้าประตูโรงพยาบาลเราแยกทางกับป้า เธอเรียกแท็กซี่แล้วไปเราหาโรงแรมเข้าไปเปิดห้องเฮ้ยห้องเดียว สามคนเปิดสองห้องมันแพงไปเลยขอเป็นห้องชุด ให้เราพนักงานเปิดห้องมองเราด้วยสายตาแปลกๆสามคนโง่ก็รู้ว่าเขาคิดอะไร แต่ไม่มีใครอยากอธิบายกับเขา เปิดห้องเสร็จผมไปดูห้องน้ำก่อน มีน้ำร้อนให้อาบ ให้สองสาวรีบล้างหน้าแปรงฟันผมจะอาบน้ำแล้วทั้งคู่หัวเราะคิกคักล้างหน้าเสร็จก็ไปนอน ผมถอดเสื้อผ้าตากไว้ กำชับจางถิงถิงให้ระวัง ห้องนอกมีหมาป่าออกตระเวนเสื้อผ้ากางเกงผมตากไว้ที่ขอบหน้าต่างบอกจางถิงถิงว่าอย่ามองของที่ไม่ควรโดนจางถิงถิงด่ากลับว่าโรคจิตเรื่องนี้เขาค่อนข้างไม่พอใจตะโกนในห้องว่า ครั้งนี้สถานการณ์พิเศษไม่ให้มีครั้งหน้าถ้าโรคจิตแบบนี้อีกดูสิว่าฉันจะจัดการยังไงคุณคิดว่าผมอยากเป็นคนโป๊เหรอกลิ่นตัวผมเนี่ย ผมไม่สนใจเขาไปอาบน้ำ ใช้สบู่ของโรงแรมจนบางเฉียบ ถึงรู้สึกว่าเหมือนไม่มีกลิ่นแล้วแต่จริงๆแล้วตอนนี้ผมตัดสินไม่ได้แล้วเพราะสมองผมจำกลิ่นหน้าขยะแขยงนั้นฝังแน่นมันโผล่มาที่จมูกผมเป็นระยะระยะ พอผมเช็ดตัวเสร็จเตรียมเข้านอน ในห้องด้านในมีเสียงกรนดังมาแล้วจางถิงถิงกรนถึงไม่ใช่เขาผมก็จะเขียนว่าเป็นเขายังไงก็สบายใจเขียนว่าเมียผมไม่ได้แน่ ร่างกายผมเหนื่อยมากแต่จิตใจยังตื่นเต้น นอนบนเตียงคิดอะไรเพ้อเจ้อแยะแล้วก็หลับไปแบบมึนๆกลางดึกฉันได้ยินเสียงเหมือนมีคนเปิดประตูแบบงัวเงียเงียผมอยู่ในห้องนอกกลัวจางถิงถิงจะออกมาเห็นผมใส่กางเกงในนอนรีบดึงผ้าห่มมาคลุม แล้วได้ยินเสียงปัดปัด เดินมาถึงข้างเตียงผมเสียงนี้ผมคุ้นมาก แม่ผมเลี้ยงหมาน้อยไว้อายุสิบกว่าปี ทุกคืนมันจะเดินปัดปัดในบ้าน เสียงแบบนี้คือเสียงเล็บกระทบพื้น ตอนแรกผมมึนๆอยู่พอได้ยินแล้วสะดุ้งตื่นรีบลืมตาขึ้น นี่ไม่ใช่บ้านผมจะมีหมาน้อยได้ยังไงแถมโรงแรมปูพรมด้วย ลืมตาขึ้นมาเห็นคนยืนอยู่ข้างเตียง ผมตะโกนออกไปใคร ไม่นึกว่าคนนั้นจะหัวเราะเบาๆ แล้วบอกผมว่าเฮ้ยขู่ให้ตกใจเล่น ทำไมขี้กลัวจัง บ้าจริงผู้ชายเข้ามาได้ยังไง อาศัยแสงจากนอกหน้าต่างที่ส่องเข้ามาผมเห็นคนที่ยืนข้างเตียงคือหนุ่มน้อยที่ใส่เสื้อแขนสั้นสีเหลืองขาว พอผมเห็นเขาผมกลับไม่กลัวขึ้นมา รู้สึกสนิทสนมแทนเหมือนเพื่อนเก่าที่รู้จักกันมานานผมถามเขา คุณคือเซียนเก่าใช่ไหมหนุ่มน้อยบอกว่าโหยผมไม่แก่สักหน่อย ผมเป็นเซียนผมฟังแล้วรู้สึกถูก ถามเขาอีกว่าแล้วทำไมคุณตามผมมาหนุ่มน้อยนั่งลงบนเตียงผมแล้วตอบว่า อันนี้พูดไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่สวรรค์กำหนดไว้ใครก็เปลี่ยนไม่ได้ หมายความว่ายังไงผมไม่เข้าใจ เขาเกาหัวแล้วบอกผมว่า อธิบายไม่ถูก ยังไงถึงเวลาคุณก็รู้เอง แล้วคุณชื่ออะไรผมถามเขา คุณเรียกผมว่าฮวงเทียนชิวก็ได้ หรือจะเรียกฮวงชีชีก็ได้ ผมได้ยินชื่อหลังแล้วรู้สึกน่ารักดี ทำให้นึกถึงจูชีชีขึ้นมาเลยเขาดูเหมือนรู้ว่าผมคิดอะไรบอกผมว่าจูชีชีไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ อย่าคิดถึงเขาบ่อย ถ้าเขารู้ว่าคุณนึกถึงเขาเผลอๆเขามาดูคุณจะแย่เอาเขาเป็นคนดื่มน้ำแห้ง อะไรยุ่งเหยิงไปหมดสาวงามดั่งดอกไม้คุณบอกว่าเขาดื่มน้ำแห้งผมถามเขา ว่าไงคุณมาหาผมมีอะไรเหรอ ก็ไม่มีอะไรแค่อยากถามคุณ มันยังมีประโยชน์อยู่ไหมถ้าไม่มีประโยชน์ให้ผมพาไป พูดแล้วเขาชี้ไปที่ประตู ผมมองตามมือเขา เห็นของสีแดงๆยืนอยู่ที่ประตูสูงประมาณคนผมตกใจมากอะไรกันเนี่ย ชิงเฟิงแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เป็นแค่ผีเร่ร่อนฮวงเทียนชิวพูดอย่างไม่ใส่ใจ บ้าจริง หรือว่าเป็นตัวที่อยู่บนตัวหวังเฉียน ยังไม่ทันถามฮวงเทียนชิวก็รู้ความคิดผมพยักหน้าไม่หยุดใช่ใช่ใช่มันนั่นแหละ แล้วคุณจะเอามันไปทำอะไรผมถาม กิน ฮวงเทียนชิวตอบตรงไปตรงมาผมกลั้นความขยะแขยงแล้วทำไมต้องมาถามผมผมไม่ได้ดูแลคุณสักหน่อย มันเนี่ยถูกคุณลอกหนังออกมาคล้ายๆเป็นศัตรูของคุณ ถ้าคุณไม่สนใจ ถ้ามันฝึกฝนจนดีขึ้นในอนาคตมันต้องตามคุณแน่ ถึงตอนนั้นเราต้องมาเช็ดก้นให้คุณ เลยมาถามคุณว่าคุณคิดยังไง คุณจะให้มันไปสู่สุคติในอนาคตหรือให้มันตามคุณเก็บบุญ แต่คุณต้องระวังหน่อย มันอาจก่อกวนคุณ มองสีหน้าฮวงเทียนชิวไม่ชัดแต่ตอนนี้เขาคงรำคาญมาก รีบกินเลยไม่ต้องเก็บไว้ผมไม่มีความเห็นอะไร ผมไม่อยากให้มีผีลอกหนัง ตามผมไปในที่ที่ผมมองไม่เห็นฮวงเทียนชิวได้ยินแล้วดีใจมากนี่คุณอนุญาตแล้วนะส่งมันไปตายผมไปแล้ว ผลกรรมคุณรับเอง ผมยังไม่ทันถามว่าประโยคนี้หมายถึงอะไรฮวงเทียนชิวก็ลุกขึ้นเดินไปหาเจ้าสิ่งสีแดงนั่น ผมเห็นเจ้าสิ่งสีแดงนั้นสั่นเทิม ส่งเสียงครวญครางเหมือนกลัวมาก ผมนึกว่าเขาจะกินต่อหน้าผมแต่เขาไม่หยุดเลยคว้าเจ้าสิ่งนั้นแล้วออกไปเลยผมยังไม่ทันถามประโยคสุดท้ายว่าหมายถึงอะไรรีบลุกตามลงจากเตียง เสียงดังปุดตาผมมืดไปลืมตาอีกทีพบว่าฟ้าสางแล้วผมนอนอยู่บนพื้นนี่มันฝันเหรอ ตอนกินข้าวเช้าผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้วันเอ๋อกับจางถิงถิงฟังทั้งคู่บอกผมว่าไม่ต้องคิดมาก สองวันนี้ตึงเครียดเกินไปฝันอะไรแปลกๆเป็นเรื่องปกติ ผมเองก็สงสัยความจริงของฝันนี้แต่ผมจำได้ชื่อของเซียนสีเหลืองที่ตามผมมาที่จริงแล้วเขาชื่อหวงเทียนชูนะ กินข้าวเช้าเสร็จเราก็ไปโรงพยาบาลแม่ของหวังเฉียนเก็บของเรียบร้อยแล้วพ่อเขาไปจัดการเรื่องออกจากโรงพยาบาลหวังเฉียนยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างตกกระทบตัวหวังเฉียนทำให้รู้สึกถึงพลังชีวิตอีกครั้งไม่ใช่ความหดหู่เหมือนสองสามวันก่อนแล้ว ได้ยินว่าเรามาหวังเฉียนหันกลับมาสีหน้ายังซีดอยู่ แต่ดีขึ้นมากแล้วชัดเจน เห็นเรามาก็ดูดีใจ บอกผมว่าขอบคุณแล้วก็ไม่สนใจผมอีกไปคุยกับวันเอ๋อและจางถิงถิงข้างๆผมเห็นตัวเองแทรกไม่ได้เขาคุยกันเรื่องของผู้หญิง เรื่องส่วนตัวผมเลยไปคุยกับแม่ของหวังเฉียน มองห้องพักที่สะอาดเรียบร้อยผมถามป้าว่า ป้าตอนเก็บของเห็นเม็ดหัวพระของลูกปัดวันเอ๋อไหม แม่ของหวังเฉียนบอกว่า เทียนฉันกำลังจะบอกเธอเลย แปลกไหมล่ะ ฉันเขย่ากระเป๋าบนเตียงสองเตียงแล้ว ไม่มีอะไรเลยขยับเตียงกับโซฟาอีกครั้งก็ยังหาไม่เจอแปลกไหมล่ะ จริงๆเมื่อคืนฉันมีลางสังหรณ์แล้ว บอกไม่ถูกว่าทำไมแต่ฉันรู้ถ้าเมื่อวานหาไม่เจอก็จะหาไม่เจออีกเลยถ้าคิดแบบเชื่อใจให้ตอนจบดีๆกับมันคือมันทำหน้าที่เสร็จแล้วกลับไปที่ที่มันควรอยู่ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกมากกว่าอาจจะติดไปกับเสื้อผ้าของวันเอ๋อหรือจางถิงถิงตอนออกไปแล้วหล่นข้างทาง หลายวันนี้เจอเรื่องแปลกๆเยอะแล้วเทียบกันแล้วเรื่องนี้ไม่แปลกมาก อยู่ในขอบเขตที่ยอมรับได้ ผมเลยไม่ได้ใส่ใจวันเอ๋อเหมือนไม่ได้ยินคุยกับหวังเฉียนต่อแบบเบาๆมีแค่จางถิงถิงมองมาทางเราแวบหนึ่งแล้วหันกลับไป เข้าร่วมหัวข้อของสามสาว ไม่คุยเรื่องนี้ต่อผมถามแม่ของหวังเฉียน ป้าจะมาถึงเมื่อไหร่ วันนี้มีเรื่องสุดท้ายที่ต้องจัดการคือตัวจริงของเจ้าสิ่งนั้นผมรู้สึกว่าฝันเมื่อวานอาจเป็นจริงเจ้าสิ่งนั้นอาจถูกฮวงเทียนชิวกินไปแล้วจริงๆแม่ของหวังเฉียนดูนาฬิกาคงใกล้แล้วบ่ายนี้เธอยังต้องไปตั้งศาลนอกเมือง คงมาถึงเช้าได้ พูดยังไม่ทันขาดคำป้าก็ผลักประตูเข้ามาเธอสัมผัสได้ถึงบรรยากาศในห้องที่ไม่ใช่ความตายเงียบอีกต่อไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วพูดอะไรกับหวังเฉียนหนึ่งประโยคถามว่าเขายังรู้สึกแย่ไหมหวังเฉียนบอกว่าไม่รู้สึกแย่แล้ว ป้ามาถึงแล้วรีบจัดการตัวจริงของเจ้าสิ่งนั้น ก่อนหน้านี้แค่คาดเดาของหวังเฉียนวันนี้ป้าจะไปดูที่หอพัก ดูว่ามันคือสิ่งนั้นจริงไหม โทรหาพ่อของหวังเฉียนบอกว่าเราจะไปหอพักให้เขาจัดการออกโรงพยาบาลแล้วไปหาเราที่หอเราหิ้วของเต็มมือ เดินขบวนไปโรงเรียนของวันเอ๋อ โชคดีที่ไม่ไกลข้ามถนนไปก็ถึง ถึงตึกหอพัก ป้าดูแลหอเห็นหวังเฉียนตื่นเต้นมาก ป้าคนนี้เป็นคนจริงใจ ตาแดงเลย บอกว่าหลายวันนี้กังวลแทบตายโชคดีที่ไม่เป็นไรสภาพน่าอายของหวังเฉียนวันนั้นมีแค่ไม่กี่คนที่รู้คนในหออื่นนึกว่าหวังเฉียนแค่ป่วยไม่รู้ว่าเขาตอนนั้นเป็นยังไง คนที่รู้เรื่องนี้ก็ไม่บอกออกไป ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแผนกหรืออาจารย์แนะแนว หรือป้าดูแลหอ ต้องคำนึงถึงชื่อเสียงโรงเรียนด้วย ระหว่างทางเจอเพื่อนร่วมสาขาของหวังเฉียนเยอะเพื่อนร่วมสาขาเห็นหวังเฉียนก็เข้ามาทักทาย หวังเฉียนพยายามยิ้มแต่ในตาเขาเผยให้เห็นความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเรื่องนี้กระทบเขาค่อนข้างหนัก นอกจากความตกใจการมีอะไรกับผีแบบนั้น มันน่าอายกว่าทำกับคนเสียอีก ถึงคนที่รู้มีแค่พวกเราไม่กี่คน แต่หวังเฉียนในฐานะคนที่เจอกับตัวคงนึกถึงบ่อยๆจางถิงถิงหยิบกุญแจกำลังจะเปิดประตูแต่ผมรับไปเธอยิ้มมองผมแวบหนึ่งเต็มไปด้วยความชื่นชมผมรู้ว่าเธอคิดอะไร ตอนนั้นผมไม่อยากให้วันเอ๋อมาหยิบของชั่วร้ายนี้ ผมเลยทำตัวไม่ดีหน่อยเตรียมหักหลังคนอื่นแต่จางถิงถิงรู้สถานการณ์ชัดเจนในใจกลับไม่โกรธผม ทำให้ผมรู้สึกผิดมากกว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเปิดประตูหอพักเพราะหลายวันไม่ได้อยู่หอ ในห้องเลยรกไปหมด ยังไงก็ตาม ทุกคนอย่าคิดไปเอง ว่าหอพักผู้หญิงจะสะอาดเรียบร้อยแค่ไหน ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูดีของสาวๆพวกนี้ ซ่อนความเลอะเทอะที่ไม่แพ้ผู้ชายเลย และความขี้เกียจ แม่ของหวังเฉียนเห็นสามสาวทำห้องรกแบบนี้ ไม่ค่อยพอใจบ่นว่าพวกเขาสองสามคำ พวกเขาหัวเราะรับคำด่า เห็นได้ชัดว่าไม่ใส่ใจ นิสัยเดิมเปลี่ยนยากจริงๆ ผมไม่รู้ว่าเตียงล่างอันไหนของจางถิงถิง อันไหนของหวังเฉียน ผมมองวันเอ๋อด้วยสายตาสงสัย วันเอ๋อยกมือชี้ ที่แท้เตียงที่อยู่ใกล้เรานี้เป็นของหวังเฉียนนี่เอง ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง ถึงแม้เตียงจะรกมาก ก็ยังมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของผู้หญิงลอยออกมา กลิ่นหอมนี้เป็นน้ำหอมกันยุงหรือเปล่า หรือเครื่องสำอางอะไรสักอย่างที่ทำให้เกิด ผมก็ไม่รู้ ยังไงผมก็ได้กลิ่นหอมสดชื่น จากเตียงที่เละเทะนี้ ผมยกหมอนขึ้น ไม่เจอมีดที่หวังเฉียนพูดถึง ผมยกที่นอนขึ้นอีก ผมเห็นกางเกงในของหวังเฉียน ที่ใส่แล้วด้วย หวังเฉียนพุ่งเข้ามาเก็บกางเกงในไป ผมทำเป็นไม่เห็นอะไร ลุกขึ้นมาแบบหน้าไม่เปลี่ยนสีหัวใจไม่เต้นแรงถามพวกเขาว่า มีดอยู่ไหน วันเอ๋อกับจางถิงถิงมองหวังเฉียนด้วยความสงสัย หวังเฉียนกลับมาไวมาก ถึงหน้าจะซีดแต่แก้มแดงเล็กน้อย แต่ก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไร ใจเย็นมาก พลิกดูหัวเตียงที่ผมเพิ่งพลิกไปอีกครั้ง ผลก็ยังไม่เจออะไร คราวนี้หวังเฉียนก็งง พูดกับตัวเอง ฉันจำได้ว่าวางไว้ตรงนี้ ตอนนั้นยังคิดจะวางใต้หมอน จะได้ไม่ฝันร้าย ทำไมหายไปได้ล่ะ จางถิงถิงหันตัว เดินออกไปบอกว่าจะไปถามป้าดูแลหอ ว่าเขาเข้ามาไหม แม่ของหวังเฉียนมองห้องนี้แล้วทนไม่ไหว รู้สึกจัดการอะไรไม่ได้ ถามป้าว่าทำความสะอาดได้ไหม คำตอบคือได้ แม่ของหวังเฉียนเลยเริ่มทำความสะอาดครั้งใหญ่ หวังเฉียนที่บ้าน คงถูกเลี้ยงมาแบบไม่ต้องทำงานบ้าน นั่งดูแม่ตัวเองยุ่งวุ่นวายอย่างสบายใจ ไม่คิดจะช่วยเลย นั่งพักบนเตียง วันเอ๋อจะไปช่วย ผมผลักเธอไปที่เตียงของจางถิงถิงทันที ฉันรู้สึกมีเงามืดเมื่อมองไปที่เตียงของหวังเฉียน เพราะผีมันกลิ้งอยู่บนนั้นมาหนึ่งเดือน ลูกสาวตัวเองยังไม่ช่วย ทำไมต้องให้ลูกสาวคนอื่นมาช่วยล่ะ ถึงแม่เขาไม่ได้ขอแบบนั้น แล้วจากนั้น ผมก็เข้าร่วมทีมทำความสะอาดของแม่หวังเฉียน บางทีแม่ผมก็บอกว่าผมมีนิสัยเหมือนผู้หญิงแก่ ผมขาดความขี้เกียจแบบธรรมชาติของผู้ชาย ถ้ามีคนทำงานข้างๆ ผม ผมต้องนั่งไม่ติดแน่ อดไม่ได้ที่จะอยากช่วย นิสัยวันเอ๋อเหมือนผมมาก แต่ผมตามใจเธอจนเสียคนไปหน่อย แต่ผมชอบ คนอื่นจะมาว่าอะไรได้ ผมเน้นทำความสะอาดโต๊ะของวันเอ๋อ ตู้หนังสือและเตียง โต๊ะของวันเอ๋อนอกจากรกหน่อยก็ไม่มีปัญหาอื่น ไม่เหมือนของบางคน คราวนี้ผมไม่ระบุชื่อด่านะ บนโต๊ะนั้นยังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กินไม่หมด ยังไม่ทิ้งหลายวันไม่เก็บจนขึ้นรา ตอนจัดตู้หนังสือผมเจอหนังสือธรรมะเล่มนั้นวางเงียบๆบนชั้น เห็นมันแล้วผมนึกถึงแม่ชีแก่คนนั้น ช่วงนี้ว่างแล้วผมก็จะไปหาอีกครั้งหาข้ออ้างให้ตัวเองว่าไปขอเม็ดหัวพระ แต่ในใจจริงๆอยากคุยเรื่องนี้กับแม่ชีแก่ ฟังว่าเธอจะพูดยังไง เตียงของวันเอ๋อก็มีกลิ่นหอม ผู้หญิงเป็นแบบนี้กันหมดเหรอผมก็ไม่รู้ผมเจอน้อยไม่มีประสบการณ์มากไม่พูดเรื่องนี้ละยังไงก็อายหลายวันไม่เปิดหน้าต่างผ้าปูที่นอนชื้นไปหน่อยผมจะยกผ้าปูไปก็จะเอาไปตากแดดให้วันเอ๋อ เพิ่งยกขึ้นได้ยินเสียงดังปัก ก้มดูมีดธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่งเรียกได้ว่าหยาบหยาบตกลงบนเตียงของวันเอ๋อ ผมหยิบขึ้นมาถามวันเอ๋ออันนี้ของเธอเหรอ วันเอ๋อกำลังคุยกับหวังเฉียนได้ยินผมถามแบบนี้ทั้งคู่หันมามองวันเอ๋อยังไม่ทันพูดหวังเฉียนตะโกนขึ้นมามีดเล่มนี้แหละทำไมไปอยู่บนเตียงวันเอ๋อได้ อะไรคือมีดเล่มนี้ ถึงผมจะสงสัยแวบหนึ่งแต่ก็ผมปฏิเสธความคิดนี้ในใจทันทีหวังเฉียนบอกว่ามีดเล่มนั้นสวยถึงซื้อ แต่ตอนนี้มีดที่ผมถือด้ามไม้ธรรมดาทาสีดำ ใบมีดก็ขัดไม่ละเอียด ไม่มีดีไซน์อะไรเลยหยาบสุดๆผมสงสัยว่ามันแค่เอาไปขัดกับหินเจียนแล้วเอามาขายเลยหรือเปล่าหวังเฉียนยังบอกว่าเป็นมีดผลไม้ผมว่าปอกมันฝรั่งยังพอไหว ไม่แปลกที่สุดท้ายเขาเลิกคิดจะใช้เป็นมีดผลไม้ถ้าใช้เล่มนี้ปอกแอปเปิลคงดูโหดไปสายตาหวังเฉียนนี่อะไรกันผมรีบถือมีดอัปลักษณ์นี้กระโดดลงจากเตียงยืนยันกับหวังเฉียนอีกครั้งคำตอบที่ได้ยังคงยืนยัน พระเจ้าแปลกจริงๆตอนนี้ไม่ใช่เวลามาตั้งคำถามเรื่องสายตาหวังเฉียนผมยื่นมีดให้ป้าป้าถือมีดแล้วหลับตาดู ทำไมต้องหลับตาดูนั่นคือการเปิดตาทิพย์อย่าสงสัยความสามารถของจอมเทพตะวันออกเฉียงเหนือการเปิดตาทิพย์สำหรับจอมเทพตะวันออกเฉียงเหนือเป็นความสามารถปกติหลายเรื่องแก้ได้ด้วยตาทิพย์ ป้าดูด้วยตาทิพย์พักหนึ่งส่ายหัว ผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นของชิ้นนี้ แค่มีดธรรมดาไม่มีอะไรผิดปกติเลยสักนิด แม่ของหวังเฉียนได้ยินว่าตัวจริงไม่ใช่ชิ้นนี้หยุดงานในมือเดินมาถามหวังเฉียนให้หวังเฉียนนึกดีๆอีกครั้งช่วงนี้ยังซื้ออะไรเพิ่มอีกบ้างเหรอหวังเฉียนบอกว่าจริงๆเลยช่วงนี้ซื้อแค่ของชิ้นนี้แหละ แถมไม่ใช่ว่าบอกว่าซื้อจากกระดาษแดงหรือผ้าแดงเหรอ งั้นต้องเป็นมีดเล่มนี้แน่เพราะตอนนั้นในอุโมงค์ใต้ถนน กลุ่มชนกลุ่มน้อยใช้ผ้าแดงผืนใหญ่ปูพื้นขายของพวกนี้ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่ โอยเจ้าหน้าที่เมืองไม่ทำอะไรเลยมีควบคุมแบบนี้ชัดๆยังเอามาขายโจ่งแจ้งได้ป้าได้ยินแล้วเปิดตาทิพย์ดูอีกรอบ ยังคงส่ายหัวบอกหวังเฉียนว่า ลูกถ้าเธอยืนยัน ป้าจะจัดการมีดเล่มนี้ให้ แต่ป้าจะบอกความจริง มีดเล่มนี้ป้าไม่เห็นอะไรเลย ไม่งั้นเธอลองนึกดีๆอีกที หวังเฉียนยืนยันหนักแน่นว่าไม่ต้องคิดแล้ว ป้ามันคือเล่มนี้แน่ แต่ฉันคิดไม่ออก ทำไมมีดถึงไปอยู่บนเตียงวันเอ๋อได้ อ๋อ ใช่ พอเขาพูดแบบนี้ผมถึงนึกได้ มีดนี่หมายความว่ายังไง ทำไมถึงไปอยู่ใต้ที่นอนของวันเอ๋อได้